ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้ายและอยู่บนถนนหมายเลข 33 อีก 300 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข 305
วันนี้เราพามาชมเมืองนครนายกยามค่ำคืนนะคะ มาดูความเจริญของเมืองนครนายก
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข 305 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 305 อีก 62 กิโลเมตร
ว้าว เราพามาเที่ยวเมืองนครนายกยามค่ำคืน อยู่ไม่ไกลจากที่ดินแบ่งขายวังกระโจมนครนายกนะคะ นี่เลย ของกินเยอะมากเลยค่ะ นี่ ที่ดินเราอยู่ไม่ไกลจากแยกสามสาวมากนักนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนของตัวอำเภอเมืองนะคะ เห็นไหมคะ ร้านอาหารเยอะมากเลยค่ะ หลังจากออกจากตัวอำเภอเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ นี่เลย แยกสามสาวค่ะ หลังจากที่เราพาสำรวจตัวเมืองนะคะ ตัวอำเภอเมือง นครนายกจังหวัดนครนายกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ นี่เลย ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยเดินทางไปที่ดินแบ่งขายวังกระโจมอำเภอเมือง จังหวัดนครนายก แต่ถ้าเลี้ยวขวาตรงนี้นะคะ เดินทางกลับปทุมธานีค่ะ นี่ เดินทางกลับปทุมธานีพร้อมๆกันเลยค่ะ